หมอแตงโมมารีวิว Radiesse ให้ฟังหน่อยนะคะ เป็นตัว Biostimulator หรือสารกระตุ้นคอลลาเจนยี่ห้อ Radiesse อ่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ หมอแตงโมนะคะ วันนี้ขอเล่าเป็นหลักการคร่าวๆ แล้วใครที่เหมาะกับการฉีด Radiesse ละกัน เนื่องจากว่าคลินิกที่ทำอยู่ไม่ได้มีการนำเข้าตัว Biostimulator ยี่ห้อ Radiesse เข้ามา ก็เลยอาจจะไม่ได้พูดในแง่ของแบบผลลัพธ์รีวิวแล้วหมอก็ไม่ได้ฉีดกับหน้าตัวเอง test กับหน้าตัวเองด้วย แต่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามัน เป็นอะไรแล้วกันนะ เพื่อสำหรับหลายคนที่ยังงงอยู่นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ว่า Biostimulator คำว่า Biostimulator คือสารกระตุ้นคอลลาเจน มันมีหลายยี่ห้อมากตอนนี้ในท้องตลาดใช่ไหมคะ ซึ่งหลักๆเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือกลุ่มที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั้งหลายนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในนาม พี แอล เอ พี ดี แอล เอ พี ซี โอ พี ดี โอ หรือไหมน้ำ บางทีเขาก็จะเรียกไหมน้ำว่ากันไป มันจะกระตุ้นให้เกิดเซลล์อักเสบเข้ามาก่อนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน นี้มันเป็นกลไกของมัน อันนี้จัดอยู่ในกลุ่มหนึ่ง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่อันนี้ก็มันจะพูดถึงวันนี้คือแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์นะคือสารประกอบของ Radiesse เนี่ยแหละนะคะ มันจะไม่ผ่านกลไกการอักเสบเพื่อกระตุ้นคอลลาเจนสำหรับของ Radiesse อ่ะวันนี้มาพูดเรื่อง Radiesse สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนประกอบคือแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์ซึ่งไอแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์เนี่ยมันมันมีอยู่แล้วในกระดูกของเรานะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยร่างกายมันไม่ได้detect ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมนะ มันก็เลยไม่ได้กระตุ้นการอักเสบเข้ามาเยอะๆ เหมือนกับกลุ่ม biostimulator ยี่ห้ออื่นประมาณนี้ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆ มันมีการกระตุ้นการอักเสบหรือเปล่านะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์ส่วนอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ Radiesse เนี่ย ก็จะเป็นตัว carboxymethyl cellulose หรือเรียกสั้นๆว่า ซี เอ็ม ซี ดังนั้นแล้วเนี่ยเชียว Radiesse เนี่ย หลังฉีดไปเลยเนี่ยมันจะเป็น feel เหมือนกับเติมเต็มทันทีอะเหมือนคุณไปเติมฟิลเลอร์อะอ่า มันจะไม่ใช่สารน้ำที่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ยุบไป มันจะเหมือนเติมเต็มฟิลเลอร์ไปเลยทันที โดยที่ใช้เวลาประมาณ สองถึงสี่ เดือนถึงค่อยๆยุบค่อยๆยุบสลายไปเอง แต่ไม่มียาสลายนะคะทุกคน ดังนั้นแล้วก่อนจะไปฉีดหรือแล้วว่าช่วงที่ฉีดต้องมีการดีไซน์หน้าคนไข้ให้ดีๆ เพราะว่าฉีดเสร็จแล้วปุ๊บมันคือการเติมเต็มไปเลยนะคะ อันนี้พูดถึง Radiesse นะคะ อ่ะ เราก็รู้ละ หนึ่ง เป็นส่วนประกอบของกระดูกที่ใช้กระตุ้นคอลลาเจน สอง มีส่วนประกอบของ ซี เอ็ม ซี ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะฉะนั้นเติมเต็มไปเลยเหมือนทดแทนฟิลเลอร์ สาม แต่ไม่มียาสลาย เราต้องรอให้ไอ้ส่วน ซี เอ็ม ซี ตรงเนี้ยมันสลายไปเองในหลักหน่วยเดือน ซึ่งในระหว่างนี้เราก็รอให้ แคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์ที่อยู่ในยาเนี่ยมันค่อยๆกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวหนังของเราออกมาเรื่อยๆ ดังนั้นผลลัพธ์จริงๆที่เราคาดหวังก็คือคอลลาเจนที่อยู่ที่ผิวหนังของเราที่หน้าเราได้ความ firm ความกระชับ ผิวที่มีคอลลาเจนมากขึ้นก็จะดูมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะ เป็นประมาณนี้ ต่อไปตำแหน่งที่ฉีด Radiesse เป็นตำแหน่งไหนก็หลักๆเนี่ยเขาจะใช้ฉีดในโซนของ lower face นะคะเอ่อเป็นการทำกรอบหน้า jawline เป็นการเติมแก้มตอบได้ เป็นการฉีดโซนคอแล้วก็หลังมือได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆนั้นก็มีการประยุกต์ใช้ที่มาเติมแต่ว่าหมอก็ไม่ค่อยแนะนำนะคะ อย่างพวกใต้ตาไม่ได้ แล้วก็เห็นบางที่มีการไปฉีดตรงเปลือกตา อันนี้ไม่แน่ใจ แต่มันมีพวก case report ที่ฉีดพวกนี้ไปแล้วก็เหมือนกับ ในโซนที่ผิวบางๆ หรือโซนอย่างเงี้ย คาดว่ามีการไปกระตุ้นการอักเสบบางอย่าง ซึ่งทำให้มีการพูของสารแคลเซียมมาเกาะ มีการกรึกๆอะเหมือนกับ ใต้ผิวมีแคลเซียมหรือเปล่าประมาณนี้ ดังนั้นจุดที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เนี่ย เขาจะไม่ใช้ Radiesse เติมนะ ก็ เอาเติมในจุดที่เรารู้กันว่ามันเติมได้แล้วกันเนาะ ดังนั้นถ้าเป็นหมอนะ จุดที่หมอจะไม่เอา Radiesse มาฉีดก็ใต้ตา เปลือกตาอะไรทั้งหลายที่ดูดูเป็นตำแหน่งแบบสวิงสวายอะ่ะ หรือแม้แต่นำมาเติมแทนฟิลเลอร์ตรงร่องแก้ม ต้องบอกงี้ว่าเนื่องจากสาร Radiesse แล้วแล้วก็ Biostimulator ในทุกยี่ห้อเลยอ่ะ มันไม่มียาสลายอ่ะ เพราะฉะนั้นการนำไปเติมในจุดที่มันค่อนข้างที่จะมีเส้นเลือดแล้วไปเลี้ยงดวงตาและอาจจะเกิดการอุดตันได้อ่ะ อุดตันเส้นเลือดอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะตาบอดใช่ไหมคะ เราไม่มียาสลายอ่ะ หมอก็ว่าอย่าเสี่ยงทำดีกว่า มันเป็นความสวยเล็กๆน้อยๆที่ที่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นอ่ะ คุณจะเซ็งไปตลอดชีวิต ก็เลยคิดว่าไม่ทำ ก็เติมในจุดที่แบบเขาบอกนั่นแหละนะ lower face กรอบหน้าคอหลังมือ เติมแก้มตรงแก้มตอบว่ากันไปอันเนี้ยได้นะคะ ต่อไปที่เมื่อกี้พูดถึงว่า Radiesse เนี่ยมันไม่กระตุ้นการอักเสบใช่ไหม กลไกของมันเนี่ยจริงๆมันก็มีการอักเสบเข้ามา ไม่ว่าเราจะฉีดอะไรเข้าไปในหน้ามันจะต้องมีการอักเสบเสมอนะคะทุกคน แคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์เข้าไปก็มีเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดแมคโครฟาจเนี่ยเข้ามาตรงนั้นเหมือนกันนะ มีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่อักเสบเลย แต่ ขึ้นในระดับที่น้อยมากๆจนเขาสามารถเรียกได้ว่าไม่กระตุ้นการอักเสบละกัน ไม่ไม่ได้เยอะมากกลไกหลักๆของการกระตุ้นคอลลาเจนของมันคือมันจะไปไปยืดเซลล์ชนิดหนึ่งที่ผิวหนังเราที่เรารู้จักกันในนามไฟโบบลาสซึ่งเซลล์ตัวนี้เนี่ยคือแหล่งผลิตคอลลาเจนนั่นแหละ จะไปยืด เซลล์ไฟโบบลาสเนี่ยมันจะเป็นแขนขาแบบนี้แล้วมันก็จะผลิตคอลลาเจนออกมาตราบใดก็ตามที่ไอตัวผลึกแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์มันยังอยู่นะคะ ที่หน้าเราเขาบอกว่าเคลมไว้ว่ามันอยู่ที่หน้าเราในผิวหน้าเราเนี่ยประมาณหนึ่งปี แต่จริงๆเนี่ยตัดชิ้นเนื้อมาตรวจเนี่ยมันมีผลึกของแคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์ในผิวเนี่ย ก็ที่สองปียังเจอได้นะคะ แต่ว่าไซส์ก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วพอไซส์มันเล็กลงไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้ว ก็จะถูกเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด macrophage นี่แหละจับกินก็หายไปออกไปจากร่างกายไปจบ เพราะฉะนั้นนี่คือกลไกของมัน มันก็กระตุ้นคอลลาเจนผิวหนังก็ firm แน่นขึ้นกระชับขึ้นนะคะ ผิวดูหนาขึ้น แต่ ช่วงระหว่างที่ ซี เอ็ม ซี ใช่ไหมที่มีหมอพูด มันมีการเติมเต็มอยู่ สองถึงสี่ เดือน พอมันค่อยๆหาย ค่อยๆหายอย่างเงี้ยสุดท้ายมันหายหมด หน้าเราก็จะกลับไปเป็นเหมือนทรงเดิม แต่ได้ของผิวที่หนาขึ้นที่ firm กระชับขึ้น อาจจะมีการอิ่มในระดับหนึ่ง แต่ว่าสำหรับหน้าคนที่หายหายมากๆอ่ะ อย่างแบบแก้มตอบมากๆเลย หรือว่าอยากเติมสันกรามจริงจังเนี่ย พอหลังจาก ซี เอ็ม ซี มันสลายเนี่ย คุณอาจจะต้องมาเติมฟิลเลอร์อีกทีนึง เพื่อสร้าง volume นะคะ เพราะว่าแค่การสร้างคอลลาเจนที่ผิวหนังมันคงไม่ได้ volume มากพอที่จะแบบสร้างกรอบหน้าใหม่ให้คุณได้จาก just คอลลาเจนที่ผิว จะต้องมาเติมฟิลเลอร์ตามหลังนั้นอ่ะก็ say ซะว่าหลังฉีด Radiesse ใช่ไหมคุณก็รอไปอีกสักสี่เดือนอะหมอกำหนดให้ แล้วก็คุณค่อยมาเติมฟิลเลอร์ในจุดที่คุณคิดว่าอยากจะเติมเต็มอย่างเงี้ยโอเค ทีนี้เขาก็บอกว่าตัว Radiesse เนี่ยมันจะกระตุ้นคอลลาเจน type หนึ่ง type สาม อิลาสติน เพิ่มความยืดหยุ่นใช่ไหมแล้วก็มีการกระตุ้นหลอดเลือดใหม่ด้วยที่ผิวหนังนะคะ ก็มันเป็นทำให้ผิวมันดีขึ้นนะนะคะ ใดๆก็ตามเนี่ย คือหมอมองว่า ทั้ง Biostimulator ยี่ห้อต่างๆด้วยเนี่ย มันก็มีการกระตุ้นพวกนี้คล้ายๆกันหมดนั่นแหละ แต่ว่า Radiesse มันก็จะมี จากงานวิจัยอะนะคะ มันสามารถกระตุ้นได้เยอะกว่าที่เขาทำงานวิจัยมาก็คืออิลาสตินมันขึ้นสูงกว่า คอลลาเจน type สาม มันขึ้นสูงกว่า นี่จริงๆ ยี่ห้ออื่นก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ หมอก็เลยไม่ได้ใส่ใจตรงนี้จริงๆมันไม่ต่างกันหรอก สุดท้ายแล้วเราได้คุณภาพงานผิวใหม่ก็พอๆกัน อ่ะมีคนถามว่าแล้วฉีด Radiesse มันจะเป็นการเหมือนกับไปเสริมสร้างการสร้างกระดูกใหม่ที่หน้าหรือเปล่า ไม่หมอว่าไม่นะคะ คือตัว particle หรือผงของแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์มันไม่ได้สุดท้ายฉีดไปแล้วมันไปเกาะอยู่กับกระดูกหน้า แล้วไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างแคลเซียมใหม่แบบนั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นกลไกนั้น แต่ว่าจุดที่มันอยู่มันอยู่ที่ชั้นผิวหนัง แล้วกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน แต่มันมันไม่แทบจะไม่ค่อยได้กระตุ้นให้เกิดการสร้างแคลเซียมที่มาเกาะแล้วเกิดการสร้างกระดูกใหม่นะคะ คืออาจจะมีแคลเซียมเกิดขึ้นบ้างอันนี้ไม่รู้ เพราะว่าเราต้องรอดูงานวิจัยต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าเท่าที่ดูมาคิดว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปกระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่ดังนั้นคนที่พูดว่าฉีด Radiesse ดี เพราะว่าจะแก้ปัญหาในเรื่องของกระดูกที่ทรุดกระดูกที่ยุบเพื่อเสริมสร้างกระดูกหน้าใหม่อันเนี้ยไม่หมอคิดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ มันจะอยู่ที่ผิว แล้วหลักการของมันก็คือกระตุ้นคอลลาเจนที่ผิวนะคะ เท่านี้เองก็คือเหมือน Biostimulator ตัวอื่นๆ แต่เพียงแค่กลไกมันไปอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่การกระตุ้นเซลล์อักเสบ ก็เลยจะได้ความผิว firm ผิวกระชับ ชั้นผิวที่หนาขึ้นก็คือได้คอลลาเจนสรุปไม่ได้ได้กระดูกนะเออส่วนคนที่เหมาะกับการฉีดเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นคนที่ หน้าตอบตอบหน้าหายหายแล้วก็หวังการฉีดแล้วเติมเต็มเลย เหมือนเป็นการฉีดทดแทนฟิลเลอร์นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่นานเท่าฟิลเลอร์ใช่ไหมก็เขาก็จะ happy หลังฉีดเสร็จแต่คนที่ไม่ happy แล้วหมอหมอเจอคนไข้หลายคนมากเดี๋ยวไม่ happy คือหน้าเขาเขามีความกลมอยู่แล้วหน้าเขาอิ่มอยู่แล้วเขาไม่ได้หายแต่เขาก็โอเคเขาหวังการสร้างคอลลาเจนในระยะยาวแล้วไปฉีดตัวนี้เขามาบอกว่า มันรู้สึกมันหน้ามันกลมมากเลยคุณหมออยากจะสลายออกทำไงได้บ้างหมอบอกไม่ทำอะไรไม่ได้รอไปให้มันค่อยๆสลายเองนะคะนะ สามสี่ เดือนว่าไปเดี๋ยวมันก็ยุบเองทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่หน้าอิ่มหน้าเต็มอยู่แล้วหรือมีความ chubby face เติม Radiesse บางทีก็รู้สึกหน้ากลมดังนั้นการฉีดก็จะต้องประเมินด้วยว่าคนไหนเหมาะการฉีดนะคะดูมี volume loss หน้าตอบอยู่แล้วแล้วตอนฉีดก็ต้องมีการดีไซน์หน้าให้เขาด้วยเพื่อฉีดไปแล้วไม่ได้ดูออกมาเป็นกลมนั่นเองนะ เทคนิคการฉีดก็สำคัญมันก็จะมีการบางมันมีเทคนิคการเขาเรียกว่า เจือจางยาเนี่ยในในหลายๆเทคนิคแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ที่ต้องใช้โดยปกติพื้นฐานเนี่ยเราจะไม่ฉีดตื้นเพราะว่าถ้าฉีดตื้นไปบางทีมันคลำได้เป็นคลื่นๆนะคะหลังฉีดก็ไม่ได้ไม่ดีนะคะก็ฉีดชั้นลึกนะประมาณนี้ใช้เข็มทู่นะคะข้อดีของมันที่เขาบอกว่ามันไม่กระตุ้นการอักเสบ ถ้าเทียบกับ Biostimulator ยี่ห้ออื่นข้อดีก็คือว่าทำไมอ่ามันก็ลดโอกาสการเกิดก้อนที่เรียกว่า granuloma ที่หมอได้เคยอธิบายไปในคลิปของยี่ห้อ Sculpta granuloma ก็คือการที่เซลล์อักเสบเม็ดเลือดขาวนั้นมันมารวมรวมตัวกันมันมาเกาะกลุ่ม กับสิ่งแปลกปลอมอะไรไม่รู้ที่อยู่ในผิวอะมารวมกันนะคะแล้วเกิดสุดท้ายเกิดการสร้างเป็นก้อนเขาเรียกว่า granuloma แต่ว่าเนื่องจากไอ้แคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยมันกระตุ้นก็มีเซลล์อักเสบมาเหมือนกันนะแต่มันน้อยอะมันไม่ได้เยอะอะมันก็มีการเกิดในรูปแบบของก้อน granuloma เนี่ยอุบัติการเนี่ยมันน้อยน้อยมากกว่า อีกฝั่งหนึ่ง biostimulator อีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการแบบบวมอักเสบอันนี้ก็เป็นข้อดีของมันนะคะ ใดๆก็ตามสำหรับคนที่เป็นโรค autoimmune disease หรือว่ามีเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันมันมีการผิดปกติไปไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามเนี่ยอย่างเช่น เอส แอล อี เอ่ยอย่างเช่นโรคผิวหนังบางอย่างนะคะสะเก็ดเงินโรคทางระบบประสาทบางอย่างที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติของเราเองนะคะโรคทางเดินอาหารที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติไทรอยด์บางชนิดเนี่ยนะคะก็ไม่แนะนำให้ฉีด biostimulator ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามหรือแม้แต่ Radiesse ไม่มีในการศึกษาที่ชัดเจนมันอาจจะไปทำให้โรคของคุณเห่อได้ก็อย่าเสี่ยงดีกว่าคนท้องคนให้นมบุตรก็ไม่มีการศึกษา ว่าฉีดไอ้ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยได้ก็เลี่ยงนะคะ อย่าได้หาทำนะคะ พอถ้าเกิดว่าโรคเหล่านี้ของคุณอยู่วันดีคืนดีมันเห่อจากการที่คุณมาทำสวยมันไม่คุ้มกัน ที่จะต้องมานั่งรักษาโรคที่คุณเป็นอยู่จากการเห่อ ดังนั้นแล้วถ้าเป็นโรคอยู่พวกกลุ่มเหล่านี้ต้องแจ้งหมอไปทำอย่างอื่นที่มันอาจจะปลอดภัยกว่าอย่างเช่นในกลุ่มเลเซอร์อะไรพวกนี้คุณสามารถทำได้ยกกระชงกระชับที่เป็นกลุ่มเลเซอร์เครื่องอะค่ะ โอเคไหมก็สรุปเรื่องของทั้งหมดเกี่ยวกับ Biostimulator ยี่ห้อ Radiesse มาให้ฟังว่ามันจะเป็นประมาณนี้ มันก็มี Radiesse Radiesse Plus อะไรก็ว่าไปขึ้นอยู่กับการลักษณะการใช้งาน แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงคือเป็นแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนโดยไม่ผ่านกลไกการอักเสบ แต่ถามว่ามีเซลล์อักเสบไหม มีแหละ มี ถ้าตัดชิ้นเนื้อมาดูก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะได้การเติมเต็มทันทีเลยหลังฉีดเลย ซึ่งส่วนนั้นมันเกิดจากสารไอตัว ซี เอ็ม ซี ที่ผสมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนั้นจะเติมเต็มเหมือนฟิลเลอร์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนฉีดต้องดีไซน์หน้าดีๆ คนที่เหมาะก็คือหน้าตอบๆ หน้าหายๆ แล้วอยากได้การเติมเต็มเลย ทดแทนฟิลเลอร์ แต่ไอตัวเนี้ยมันก็จะอยู่เป็นแค่หน่วยหลักเดือน แล้วมันค่อยๆสลายไปเอง โดยไม่มียาสลายนะคะ การฉีดก็ต้องระวังด้วย ระวังการเข้าเส้นเลือด ถ้าเข้าเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือด ไม่มียาสลายก็เสี่ยงนะคะ ไม่ไปฉีดในตำแหน่งที่อันตราย danger zone ต่างๆ จุดที่ผิวหนังบางๆ ก็ไม่ได้แนะนำนะคะนะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ มารีวิวให้ฟัง หมอก็อยากจะดูนะว่าเออในระยะยาวๆ ในคนที่ฉีด Radiesse ไปแล้วที่ สอง ปี สาม ปีหน้าเขาจะออกมาเป็นรูปแบบอย่างไรอะไรแบบเนี้ยเออมันจะได้ feel ของความกระชับหรือยกได้มากน้อยแค่ไหน ขอรอดูต่อไปเนื่องจากไอสาร Biostimulator ทั้งหลายที่มันเข้าไทยอยู่ตอนนี้มันก็เพิ่งเข้ามาแบบ ปีกว่าๆสองไม่ถึงสองปี ดังนั้นเราก็ต้องคอยเก็บข้อมูลของหน้าคนไข้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ มันก็มีทุกอย่างอะ ทุกยี่ห้อมีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มาเล่าให้ฟังในเชิงของข้อมูลทางวิชาการนะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามสงสัยอะไร หรืออยากให้คุณหมอทำคลิปเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย